มีแมวใครเอามาปล่อยก็ไม่รู้ มาร้องขอข้าวกิน จะเข้าบ้านก็ไม่กล้าเข้า ไอ้โชคดีมันไม่ชอบแมว หรือสัตว์ตัวไหนถ้ามาเนี่ยมันก็จะไล่งับ ก็เลยจะต้องมาร้องขอตรงหัวที่นอน วิธีการก็คือ เอาไอ้โชคดีเข้ามาในบ้าน แล้วก็เอาข้าวใส่ถุงหย่อนไปให้แมว แมวก็กินใหญ่เลย รีบกินข้าวเร็วเดี๋ยวไอ้โชคดีมา จะได้หนีได้ เป็นแมวใครเอามาปล่อยอะทุกคน มาอยู่รอบๆบ้านนี่แหละ แต่เข้าบ้านไม่ได้ เพราะไอ้โชคดีจะไล่งับ ก็เลยนี่ได้กินข้าวแล้ว ไปรีบกินข้าวเลย เดี๋ยวโชคดีไอ้พอเตรียมข้าวจะให้แมวไอ้โชคดีได้ยินเสียง เตรียมขยับใหญ่เลย แต่ออกไปนอกบ้านไม่ได้ เพราะเราไม่ให้ออกไป ถ้าออกไปก็จะไปไล่แมวตัวนี้เนาะ มาขอข้าวกินได้กินแล้ว กินให้อร่อยเด้อ แมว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  ก็ยังเปลียวอยู่นะทุกคนไม่กล้าเข้าใกล้คนหรอกมั้ง ยังกลัวอยู่ กินเยอะเลยเกือบหมดเลย กินเยอะๆแมว กินใหญ่ ข้าวเมื่อกี้เยอะนะทุกคนดูโห คงไม่ได้กินหลายวันน่ะ ปกติก็พยายามจะเอาวางไว้ข้าววางไว้ให้ใต้ต้นไม้หน้าบ้าน รอบๆบ้านอยู่ แต่ว่า พอวางไว้แล้วก็อาจจะมีหมาตัวอื่นมามั่ง ไอ้เหมียวมันก็ ไม่ทันได้กินมั้ง ไม่รู้ว่าไม่ได้กินกี่วันแล้วล่ะ มาวันนี้ได้กินเยอะเลยโหกินหมดเลย ข้าวเมื่อกี้นี่เยอะนะ ปกติแมวจะไม่กินเยอะขนาดนี้ แต่ตัวนี้คงหิวจัดแหละ กินเยอะเลย เนาะหิวเนาะเอานะ ชีวิตสัตว์โลกเนาะ จะได้กินนี่นะเป็นไงมั่งอร่อยเปล่าแมว อร่อยไหมครับ อร่อยเปล่า กินไปก็ระแวงไปทุกคน กลัวโชคดีจะออกไป แต่ไม่ต้องกลัวตอนนี้โชคดีมันนอนหลับอยู่ในบ้าน มันออกไปไม่ได้ เพราะไม่ให้ออกไป ถ้าออกไปดิไอ้นี่ไม่ได้กินข้าวหรอกจะต้องโดนไอ้โชคดี ไล่กวด หนีขึ้นกำแพง นี่กำแพงนี่วิธีหนีของมันของไอ้เจ้าเหมียวหนีขึ้นกำแพงแล้วก็โดดออกไปข้างนอกนู้นไปไล่ที่สอง อันนี้ก็อยู่ทำเลดี ถ้าไอ้โชคดีมาหรือภัยมาก็จะวิ่งกระโดดข้ามกำแพงไปอยู่ฝั่งนู้น แมวกระโดดกำแพง เป็นแมวกระโดดกำแพงแล้วนี่ กินให้หมดเลย กินให้หมดเลยเจ้าเหมียว เจ้าเหมียวไปถึงไหนละไปดูสิ โอ้ กินเยอะเลยทุกคนหิว เอารีบกินข้าว ไม่ต้องกลัวเลยลูกเดี๋ยว กินให้อิ่มไว้ก่อน มาร้องขอข้างหัวนอนเสียงดังเลยกำลังนอนหลับอยู่ทุกคน ตื่น อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบบ้าน เสียงนกร้อง ต้นหม่อน ต้นอ้อยนี่รู้สึกจะรกเนาะก็ต้องตัดทิ้ง แต่ก็เป็นป่านะตั้งใจทำให้มันเป็นป่ารอบบ้านทุกคน จะได้ร่มรื่น อันนี้หัวนอน อันนี้ไอ้เหมียวมาหากินมาขอกินอยู่หัวนอน อิ่มไหมเหมียวกินอิ่มไหม กินให้อิ่มเลย กินให้อิ่มเลยเดี๋ยวไอ้โชคดีออกไปจะยุ่งอีก กินไปก็ระแวงไปเนาะกินให้อิ่ม ระแวงกลัวไอ้โชคดี แมวแมว แมวแมวแมว นะเดินมา เดินนี้เดินนี้เห็นไหมเนี่ยเห็นมือไหม เนี่ยมา แมว โดดใส่มือนี่แล้ว ออกไปไม่ได้ทุกคนออกไปโชคดีตามออกไปไอ้โชคดีก็จะไปไล่ตัวนี้อีก แมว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  มานี่โดดใส่มือนี่แล้วโดดได้ไหม โดดได้ไหมมานี่มา <laughs> อ่ะแมวมาเดินมา แมวมา เหมียวมา เดินมาโดดขึ้นมาไหม นี่ไหมเดินมาไหม ฮะ ออกไปไม่ได้โชคดีจะกลับไล่งับอีก เดี๋ยวให้มันคุ้นก่อนทุกคนมันคุ้นก่อนค่อยค่อยเลี้ยงมันค่อยๆให้ข้าวมัน ให้มันคุ้นคนก่อน แต่ว่าไม่รู้จะเลี้ยงมันได้ไหมโชคดีมันไม่ชอบแมว นะ นี่แม่โดดใส่มือนี่มา นะโดดใส่มือนี่ ขึ้นได้ไหมเนี่ยขึ้นได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ยขึ้นได้ไหมแมว ขึ้นได้ไหม